Who you calling baby, baby?
ฮารีสวัสโดฮัลโหล สวัสดี พบกับ Activity EP ที่ 22 วันนี้จะรีวิวแซลมอนดองซีอิ๊วกับกุ้งดองซีอิ๊ว by the แด
Attention! Hey boy. Okay. You on my level then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking to just yeah, I kill it. Mean as spit like a villain. Ratata, ay. It's getting boring. 너무 매력 없는 너.
เอาพริกเลยเหรอ
อันนี้นะครับ กุ้งเป็นไซส์ใหญ่เลยนะ กุ้งไซส์ใหญ่เลย โอ้นี่เห็นไหมสดมากเห็นปะพอเรา เนี่ย โอ้ไม่มีติดเนื้อไม่มีติดหางนะครับ สดมากๆ
มันลื่น
นี่เอาพริกเข้ามานะครับ ชิมกุ้งสดๆ น้ำซอสอร่อยมาก สดได้เลย
ๆไม่เผ็ด
ข้าวญี่ปุ่นเราเตรียมเองนะครับหุงเอง แล้วก็สาหร่ายเนี่ยเราใช้เป็นสาหร่ายย่างที่สำหรับกินกับข้าวนะ
เป็นมากีอ่ะ
เกาหลีหรือญี่ปุ่นกินแบบนี้
ญี่ปุ่นมั้งไม่รู้
ข้าวนี้เราเป็นข้าวญี่ปุ่น
ก็ญี่ปุ่น
ไม่ได้ปรุงเป็นข้าวเปรี้ยวนะครับ เป็นข้าวเฉยๆเลย
Give it to me like. I love you.
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยครับ
กุ้งดองซีอิ๊วชุดละ180บาท แซลมอนดองซีอิ๊วชุดละ250บาท
อันนี้ น้ำปรุงรสข้าวซูชินะครับ เราก็จะลองมา เป็นทำข้าวซูชิ อร่อยมากครับ กินเปล่าๆก็อร่อย แซลมอนก็ชิ้นใหญ่ กินกับข้าวกินกับสาหร่ายก็อร่อย อร่อยมากๆ อร่อยยันน้ำซอสใช่ไหมครับ วันนี้รอไปกาศสวัสดีครับ อ้าวหมาเห่าเลย